ทำเอาทหารเขมรยืนตัวแข็ง หลังเจอทหารพรานไทยสั่งสอนดับซ่าเขมรหลังแอบมารื้อตัดรั้วลวดหนามของทหารไทยที่ช่องอานม้าแต่สุดท้ายต้องเผ่นหนีเจอทหารไทยขู่ลั่นไกหากไม่ยอมหยุด โดยก็เรียกได้ว่าหวิดปะทะกันอีกครั้งเลยนะครับในเมื่อวานนี้หลังจากที่ทัพบกไทยส่งรถแทรกเตอร์ดันดินลุยเก็บกู้ทุ่นบอมเคลียร์สิ่งก่อสร้างที่ผิดกฎหมายที่ช่องอานม้าพร้อมลั่นไม่ยอมให้เขมรละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม อีกโดยวานนี้กองทัพบกไทยได้ส่งรถแทรกเตอร์ดันดินเข้าปฏิบัติงานไถเก็บกู้ทุ่นบอมที่ฝ่ายทหารเขมรได้แอบวางไว้โดยรอบบริเวณช่องอานม้านอกจากนี้รถแทรกเตอร์ดันดินยังเข้าทำลายสิ่งก่อสร้างพร้อมมีการวางกำลังล้อมรั้วลวดหนามกั้นเขตตลาดช่องอานม้าไว้โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากทางการเขมรได้พาคณะทูตทหารต่างชาติเข้ามายังพื้นที่อานม้าเมื่อหลายวันก่อนโดยไม่บอกกล่าวกับฝ่ายไทยซึ่งเป็นการละเมิดอธิปไตยของไทยและยังเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่งเนื่องจากขณะนี้ยังอยู่ในความขัดแย้งแม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงกันอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ข้างต้นเกิดขึ้นหลังจากที่ทหารไทยสามารถยึดพื้นที่ดังกล่าวกลับคืนมาได้ก่อนถึงกำหนดเส้นตายหยุดยิงในคืนวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้เขมรได้ส่งทหารเขมรเข้ามาตั้งรกรากและสร้างครอบครัวเปิดร้านขายของมากถึง แปดสิบ หลังคาเรือนที่ช่องอานม้าซึ่งเป็นดินแดนอธิปไตยของประเทศไทยการกระทำของเขมรถือเป็นการละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ที่ทางฝ่ายไทยได้ยืนประท้วงไปหลายครั้งแต่ฝ่ายเขมรนิ่งและเมินเฉยมาโดยตลอดแต่ทว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม หกสิบแปด ที่ผ่านมาเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทหารเขมรกลับเข้ามารื้อลวดหนามที่ทหารไทยวางไว้ในบริเวณพื้นที่อานม้าและเครื่องจักรหนักของฝ่ายไทยก็ได้หยุดทำงานแล้วเช่นกันเมื่อช่วงบ่ายวันที่ ห้า สิงหาคมโดยกองทัพภาคที่สองรายงานว่าตรวจพบทหารเขมรห้านายเข้ามาตัดลวดหนามหีบเพลงในบริเวณตลาดช่องอานม้าที่ฝ่ายไทยกางลวดไว้เพื่อเป็นแนวเขตจำนวนสองแถวเพื่อเข้ามาตัดลวดหีบเพลงที่ฝ่ายไทยได้วางไว้เพื่อเสริมความมั่นคงในพื้นที่เขตอธิปไตยของไทยบริเวณพื้นที่ตลาดช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีโดยทางฝั่งเขมรยังระบุอีกว่าการรื้อถอนดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากการหารือและการเจรจาระหว่างทหารเขมรและไทยที่ประจำการอยู่ในพื้นที่อานม้าต่อมาในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีกองทัพภาคที่สองได้ออกมาชี้แจงรายละเอียดถึงเหตุการณ์ความตึงเครียดบริเวณตลาดช่องอานม้าโดยระบุว่าเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ทหารพรานหน่วยที่ สองสามหนึ่งศูนย์ ได้ตรวจพบทหารเขมรจำนวน ห้า นายลักลอบเข้ามาตัดลวดหนามหีบเพลงจำนวน สอง แถว ซึ่งฝ่ายไทยได้กางไว้เพื่อเป็นแนวเขตที่ชัดเจนในพื้นที่ดังกล่าวและทันทีที่ตรวจพบเจ้าหน้าที่ทหารพรานหน่วยที่ สองสาม มหนึ่งศูนย์ ได้เข้าดำเนินการอย่างเด็ดขาดด้วยการสั่งให้ทหารเขมรที่กำลังกระทำผิดยุติการกระทำดังกล่าวโดยทันทีและให้ออกจากพื้นที่ โดยทหารเขมรก็ได้ปฏิบัติตามคำสั่งและถอนกำลังออกไป โดยตามรายงานระบุว่าทหารเขมรได้ให้ความร่วมมือ จากนั้นเจ้าหน้าที่ทหารพรานหน่วยที่ สองสามหนึ่งศูนย์ จึงเข้าดำเนินการกางลวดหีบเพลงให้กลับคืนสู่สภาพเดิมอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังคงมีความละเอียดอ่อนในพื้นที่หลังจากที่กองทัพไทยได้เข้ายึดคืนพื้นที่ช่องอานม้ากลับมาก่อนถึงกำหนดเส้นตายหยุดยิง เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา และได้มีการผลักดันชุมชน ร้านค้า และสิ่งก่อสร้างต่างๆที่ทหารเขมรเคยลุกล้ำเข้ามาสร้างไว้กว่า แปดสิบ หลังคาเรือนให้ออกไปจากพื้นที่ เนื่องจากฝ่ายเขมรละเมิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ซึ่งประเด็นนี้พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองและพลตรีวินไทยสุวรีโฆษกกองทัพบกเคยให้ความชัดเจนแล้วว่าพื้นที่ช่องอานม้าถือเป็นดินแดนอธิปไตยของประเทศไทย และยืนยันว่าจะไม่มีการยอมให้เขมรละเมิดข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ด้วยการเข้ามาตั้งรกรากหรือสร้างสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่ดังกล่าวอีกต่อไป ปัจจุบันสถานการณ์โดยรอบฐานปฏิบัติการยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของฝ่ายไทย และมีการตรึงกำลังไว้ในพื้นที่อย่างเข้มงวดโดยมีอยู่ช่วงหนึ่งทางด้านคุณวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังได้มีการเปิดเผยข้อมูลลับรายงานข่าวในพื้นที่ โดยมีรายละเอียดว่าผู้บัญชาการหน่วยของทางเขมรได้สั่งให้ทหารเขมรเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ โดยสั่งเลยนะว่าถ้าหากทหารไทยลุกเข้ามาในพื้นที่เขมรไม่ว่าตรงไหนก็ตามตลอดแนวรบให้ยิงได้เลย โดยในคำสั่งเนี่ยระบุเลยว่าหากเข้ามาไม่ว่าจะแค่สิบหรือสิบห้าก็ให้ทำการยิงได้เลย ไม่ต้องห่วงเรื่องสัญญาหยุดยิงนอกจากนี้พี่เล็กยังเปิดเผยต่ออีกด้วยว่าแต่เมื่อทางฝั่งไทยได้ทราบข่าวนี้คำสั่งของทหารไทยที่ใช้ตอบโต้ก็คืออย่างเพิ่งยิงตอบโต้ไม่ว่าเขาจะยิงใส่หรือยิงขู่แสดงสัญลักษณ์อะไรก็ตามให้รีบเข้าที่กำบังเพื่อความปลอดภัยของตัวเองแต่ห้ามยิงตอบโต้เด็ดขาดเพราะมันจะกลายเป็นการปะทะแต่ถึงอย่างไรก็ตามอย่าลืมว่ากองกำลังเขมรบริเวณช่องอานม้าเขาจะไปอยู่ตรงเนินหกเจ็ดเจ็ดซึ่งสามารถยิงกดอัดลงมาที่ตลาดช่องอานม้าหรือฝั่งไทยได้เลยแม้ว่าเราจะสั่งวางกองกำลังไว้ที่เนินห้าร้อยอีกแห่งหนึ่งที่อยู่ตรงข้ามกันแต่ก็ยังเป็นเนินที่เตี้ยกว่าชัยภูมิก็สู้ทางฝั่งเขมรไม่ได้เรียกว่าเราเสียเปรียบในบริเวณนี้มากและถึงแม้ว่าทหารเขมรจะยิงใส่เราก่อนและเรายิงตอบโต้สุดท้ายเขมรก็จะอ้างว่าเรานั้นยิงก่อนอยู่ดีอย่างไรก็ตามนะครับมาล่าสุดทางด้านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคสองกล่าวถึงพื้นที่ช่องอานม้าวานนี้มีเหตุกระทบกระทั่งกันเรื่องการรื้อรั้วลวดหนามนั้นว่าเขาพยายามขึ้นมามีกระทบกระทั่งนิดหน่อยแต่ไม่พกอาวุธขึ้นมาแต่เรายืนยันว่ามีความจำเป็นเพื่อป้องกันการวางกำลังของฝ่ายเรายืนยันช่องอานม้าไม่มีอะไร และทหารเขมรก็กลับลงไปแล้ว เมื่อถามว่าอนาคตอาจมีปัญหาขึ้นอีกหรือไม่ เพราะเขมรเรียกร้องให้ทหารไทยออกจากช่องอานม้า พลโทบุญสินกล่าวว่าเป็นปกติแต่เราไม่ถอย ซึ่งทั้ง สิบเอ็ด จุดเราทำแบบเดียวกัน คือการวางรั้วลวดหนามและนำกำลังไปวางไว้บนภูมะเขือก็เช่นกัน มีการวางกำลังเพื่อป้องกันการกระทำที่ไม่เรียบร้อยต่อแผ่นดิน ยืนยันว่าเราอยู่ในเขตประเทศไทย ไม่ได้ลุกล้ำหรือยึดพื้นที่นอกประเทศ ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาล
អានេះអាខសំគ្នាអញចូលមកគៀបជាមកខប្រចាំភាពនេះខទៅខវិញទៀតហើយអូនចងអូនចងនេះវាចេញចូលចូលចូលនេះទៅចេញយ៉ាងមិនដៃអូនកុំឲ្យគៀកពេកយ៉ាងមិនដៃចូលក៏ដល់នេះទៅលើកមកលើតែទៀតចងចងចងវាអឺបានបានបានដាក់មកកង់អូអត់លឺទេហើយស្អីទៅណាលឺទេអាតាชอบมันที่แบบเคียนเคียนเนี่ย
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดลี่ดราม่า